รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชฟปะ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 
เลิกแล้วค่ะ
เชฟปะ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 
เลิกแล้วค่ะ
อะเชฟปะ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 
เลิกได้แล้ว
เอา
มันจะอะไรนักหนาเธอ
เอาก็เมื่อกี้เห็นบอกเลิกแล้วค่ะก็นึกว่าร้องเพลงด้วยกัน
บอกว่าให้เลิกร้องได้แล้ว
อืมเสียใจเอาเป็นว่าต้อนรับคุณผู้ชมก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
อะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
มุมโปรดนางหมุนตลอดเวลาค่ะ
มุม วันนี้กระโปรงบานด้วยก็เลยอยากจะหมุนโชว์
สวยด้วย วันนี้แต่งเหมือนคนรับใช้เลยค่ะ จริง
อาจารย์ชมแหละเออแต่วันนี้บอกเลยแขกรับเชิญของเราเนี่ย เชฟเขาเนี่ยบะจริงๆอ๋อ
อุ้ยใครอ่ะ
แค่เปิดเดี๋ยวก็น่าจะพอทายได้
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงเรียกเขาเลยดีกว่า
เอาเลยค่ะ มา
อ๋อเชฟปะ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 ไปเดินไปด้วยค่ะ
เชฟบะ เชฟ
เชฟปะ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 
ปะปะ เจ็บ เขามีเพลงใหม่แล้วเข้ามาก่อนมันร้อนมานี่
เอา
อ่ะเข้าไปก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
เธอบอกให้คอยก็รอ
เออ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 
อ่ะ
แล้วให้คอยก็รอคอย
นี่จะไม่สวัสดีกันเหรอ
อ่ะเออ
สวัสดีค่ะพี่ไฮ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของมุมโปรดของเรานะคะพี่ฮายอาภาพรนั่นเองนะคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
บอกเลยว่าวันนี้เรามาเจอระดับตำนานเราทอกันมาไกลมากเลย
โอ้โหใช้คำว่าตำนาน
ตำนานเลย
ตำนาน
ตำนานเมื่อย
เออ
อืม
แย่เลยอ่ะเออ
จริง <laughs> พี่ไฮไม่ใช่บ้านพี่นี่จังหวัดเนี้ย
อืมตำนาน
ก็ไม่ใช่ไงบ้านหนูอยู่นครสวรรค์
แล้วพี่นัดมาทำไมที่นี้อะมาไหมอะ
ใช่แล้วพี่มาทำไมสระแก้ว
ก็บ้านพี่ยังไม่เสร็จพี่ก็ต้องมาบ้านเพื่อน
อ๋อ
อ้าวอ๋อ
ที่พามาที่เนี่ย
ค่ะ
ชีวิตน้องเขาเนี่ยน้องวันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าศึกษามาก
อ๋อ
อายุนิดเดียวเขารวยตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบ
ค่ะ
ค่ะ
มีเงินเป็นร้อยล้านตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบ
อุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
และตอนนี้อายุยี่สิบห้าคิดดูสิว่าเขาจะรวยขนาดไหน
โอ้ย
อุ้ย
เห็นไหมเราต้องปากยาวเลย
อยากเจอแล้วพี่อยาก
อ่า
อยากเจอไหม
เจอแล้ว
อยากเจอ
อยากจะมาเรียนรู้
อ่ะไป มาเจอกันเลยนี่ไงน้องวัน
เอาโอ๊ยเอาอยากเปิดอยากเจอ ก็มาเลย
น้อง
สวัสดี
สวัสดี
วัน
ค่
ค่ะ
ของเราสวัสดีค่ะออกมา
ะ
นี่นี่คือคุณวันที่พี่ฮายบอกว่าอายุน้อย
เลย หลายร้อยล้าน
หลายร้อยล้านเลยโห
เข้าบ้านกันก่อนไหมเราคุยในบ้านก่อนไหมเพราะว่ามันร้อนมาก
ใช่ค่ะร้อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตคุณวันนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
และขอให้รายการมุมโปรดของเรามาสำรวจบ้านคุณวัน
ได้
ได้บุก
ด้วยดีกว่าว่าเป็น
เลยค่ะ
บ้าน
ยังไง
ได้ค่ะ
อืมไปค่ะตาม
ไป
มาตามมาเลย
เลย เออคุณวานคะ
Detail เยอะไหม Detail เยอะมาก
ใช่ detail เยอะมาก
พอเราเดินเข้ามาปั๊บอันเนี้ยคือโต๊ะเลขแปดเขาเชื่อว่าเป็นห้องรับแขกที่มีความเป็น infinity ดังนั้นเหมือนกับตรงเนี้ยคือเสริมทรัพย์
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
จุดที่เราเห็นจุดแรกก็คือมีเลขแปดความเป็นฐานทรัพย์ต่างๆถือว่าดี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมองไปตรงบริเวณโดยรอบเนี่ยไอฉากเนี่ยฮะก็เปรียบจะเหมือนฉากรับทรัพย์เหมือนกัน
อืม
เขาจะวางฉากเนี่ยกั้นกลางระหว่างการกินกับการนั่งถ้าปล่อยไม่มีฉากเงินจะไปหมดกับการกินหมดเลย
อ๋อ
หมดการกินการเที่ยวไม่มีเก็บดังนั้นพอมีฉากแบบเนี้ยถือว่าเป็นการเก็บรับทรัพย์ระหว่างกัน
อ
อื
อันนี้ถือว่าดี
ืม
ม
อ๋อ มันเป็นเรื่องแบบนี
หนูดูฮว้งจุ้ยไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
คือหนูทำตามความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือรู้สึกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นว่ามันต้องมีอะไรกั้นยังไงแต่มันดันมาลงตัวกันที่เป็นฮวงจุ้ยที่ดี
ค่ะ
อืม
ก็ถึงบอกว่าคนเราโดยส่วนใหญ่ฮะคือเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงคนที่อยู่ในจังหวะช่วงที่เป็นขาขึ้นหรือจังหวะที่ดีเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้ามาเองอะ
จับต้องอะไรก็ถูกไปหมด
อืม
ใช่รวมถึงโซฟา
อืม
ด้วยสีของเขาเนี่ยเป็นสีเหมือนกับดึงดูดทรัพย์ด้วยเช่นกัน
อ้าวลงตัวอีก
อืม
ใช่แล้วเราก็เลยมองว่าทุกอย่างในโซนนี้ถือว่าดี
ว้าว
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อะ ถ้าอย่างนั้นย้ายไปโซนต่อไปบ้างดีกว่าค่ะว่า
อ่าห้องต่อไป
มาเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โซนต่อไป
อืม
อ่า
ห้องถัดมาคือ
ห้องอาหารนะค
ห้อง
เอ
ะ
ใช่ค่ะ
อ
ตรงจุดเนี้ยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าอย่างที่อาจารย์เคยบอกหลายๆครั้งว่าโคมไฟเนี่ยต้องเป็นโคมไฟที่เป็นพวงองุ่น
ค่ะค่ะ
เนาะ
อันนี้
เป็นพวงองุ่นแล้วก็เป็นลักษณะเป็นพวงองุ่นหรือรังผึ้ง
อือหือ
อืม
ที่เป็นการรวมพลังทั้งหมดดังนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นลักษณะของโคมไฟที่ดึงดูดทรัพย์ระหว่างทานอาหารก็จะมีเงินเข้าได้อยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบลักษณะแบบนี้ก็ให้หาโคมไฟสองดวงมาอยู่ตรงบริเวณโต๊ะทานอาหารเพราะสองดวงคือไฟครอบครัวไม่แนะนำให้
ค่ะ
อืม
มีสามดวงตรงจุดทานอาหาร
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบนี้นะ
อ่าขี้ไม่ดี
อา
ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องเป็นคู่ไว้
ถือว่าดีค่ะ
นะ
ถัดมาด้านหลังมาดูห้องนี้บ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
มาพัมพัมพา ม
มาเลยค่ะ
อืม
เวลามีแขกมาเราก็จะให้มาที่ห้องนี้
ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งห้องเนี้ยต้องบอกเลยค่ะขออนุญาตสังเกตไฟนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ไฟเนี่ยค่ะก็เป็นไฟรังผึ้งหรือเป็นไฟที่เป็นภาพรวมของการรวมทรัพย์ทั้งหมดนั้นจุดเนี่ยเป็นจุดที่เขาใช้ไฟในการ
อืม ค่ะ
balance เนี่ยได้ดี
อืม
นั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่คุยเรื่องการงานจุดเรื่องต่างถือว่าดีแต่ห้องเนี่ยอาจารย์อาจอยากให้เสริมนิดนึงค่ะเราอยากให้เสริมเนี่ยหาโดยลักษณะของแจกันนะคะ
อืม
แจกันที่เป็นปากปากต้องเรียกปากชามไหมแบบนี้ทรงแบบนี้
อืม
นะคะหนึ่งใบในแจกันขอให้มีลวดลายของไม้ไผ่
อืม
มันหาไม่ยากเป็นสีเขียว
ทำไมถึงต้องเป็นไม้ไผ่
คือแบบนี้ค่ะเขาเชื่อว่าด้วยไม้ไผ่กับลักษณะแจกันที่เป็นลวดลายเนี่ยเสริมกับปีนักษัตรของเจ้าของธุรกิจซึ่งเราได้ทราบมาว่าเขาเกิดปีนี้ปีนี้แต่ขออุบไว้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่จะวางและเพื่อจะเสริมให้เขาเนี่ยได้รับทรัพย์ทั้งหมด หาแจกันใบเนี่ยมาลงสักหนึ่งใบอาจจะอยู่มุมนี้เลยค่ะพอดีเลยแล้วเรา
อืม
อืม
จะเก็บทรัพย์ต่างๆได้
มีเงินมาทั้งบ้านแล้วเก็บสักมุมหนึ่งก็โอเค
เออ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่
เพราะหลายคน่โดยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาตรงที่ว่าฉันหาเงินเก่งนะ
อืม
อืม
เราไม่กลัวการที่คุณหาเงินเก่งแต่เรากลัวคุณเก็บไม่เก่งมากกว่า
ค่ะ นี่อ่ะสำคัญที่สุด
อืม
มันเป็นแบบนั้นดังนั้นลองแก้เคล็ดด้วยวิธีการนี้อะไรก็จะดี
ใช่ อาจารย์แล้วเรื่องพรมอะพรมสีลุงลิงกับเสื้อผ้าของคุณวันเลย
รายการนี้จ้างคุ้มมากเลยอะดูยันพรมเลยอะ
เอ้าทำไม เอ้าก็อยากรู้ไงว่า
จริง ดูยันพรมเลย
ดูนะอ่ะดูให้เขาหน่อย
อ้าวมันมันตีเทียบกับพรมแบบลายลายหรือยังไงไหมหรือ
คือแบบนี้ค่ะเราไปเห็นบางบ้านเนี่ยเป็นพรมลูกโลก
อ่าใช่
อืม
อันนั้นคือการศูนย์รวมพลังของทรัพย์จากทั่วโลก
ค่ะ
เนาะแต่นี่คือสีสันก็คือความวาไรตี้อ่ะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนกับเวลาเราโกรธใครมาอารมณ์ร้อนมาเจอมุมนี้จะรู้สึกใจเย็น
ค่ะ อืม เลิศมากเออ
อ่ะลงข้างล่างได้ละ
อ่ะ ฮะ
ลงข้างล่างได้ละ
หนูเหรอ
หนูมาสมัครงานนี่ลูก
เอ้า
ก็แต่งชุดเนี่ยเธอถามท่านผู้ชมสิแต่งเป็นแม่บ้านเลยนะ
เอ้าอ๋อ อ๋อแม่บ้าน
ต้องลงข้างล่าง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่เจ้านายใหม่เธอ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ คุณนายทั้งหลาย
ฮ่า
ค่ะ
อ่ะ
เอาเป็นว่าถ้าขนาดนี้นะคะขอพักคุณผู้ชมสักครู่ค่ะขอมีเรื่องมีราวตบตีใครบางคนก่อนค่ะเอาเป็นว่าช่วงหน้ามุมโปรดเรานะคะจะมาทำความรู้จักเรื่องความสัมพันธ์นะคะระหว่างพี่ไฮและคุณวัน
เออเออเออ เออ อ่าฮะ
รวมถึงความสำเร็จของคุณวันว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ตอนนี้ขอพักแป๊บเดียวค่ะ
อ่ะให้เขา
ครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะขอมีเรื่องกับคนบางคนก่อนค่ะ
ตีกันก่อน ให้เขาตีกันก่อน
ห้ามจิกผมนะ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการมุมโปรดค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพาทุกคนทัวร์ไปแล้วนะคะทั่วบ้านเลยทุกซอกทุกมุมแต่เบรกนี้ค่ะเราจะมาคุยกันทุกซอกทุกมุมเหมือนกันเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคน
ค่ะ เออ
เกิดขึ้นได้ยังไงเป็นยังไงและต้องอัปเดตด้วยตอนนี้พี่ไฮนี่เขาเรียกได้ว่าเป็นครัวของประเทศแล้ว
พูดแบบนี้ไม่ได้เอาใหม่
โอ้โหครัวของ
ทำไมคะ
ไม่ใช่เขาเป็นมหาเศรษฐี
ประเทศ โอ้โหสาธุรับไปก่อนค่ะ
โอ้
ตายแล้วเธอนี่
รับไปก่อนรับไปก่อน
ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมขา
อืม
บางวันเราเห็นแอปปล่อยปลาหน้าจานแบบพี่
เออเออ
อืม
ปล่อยไม่ทันหรอกปล่อยทีละตันแต่แกขายทีละพันตันแบบนี้
โอ้ยเมาส์มอยไม่ก็เขาก็เป็นอาหารของเราแต่พอเราเรา
ว้าย อุ้ย ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องต้องปล่อยเขาด้วย ก็ทำบุญด้วยทำบาปด้วยไปพร้อมๆกัน
อืม
ไม่หรอกต้องบอกแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
จริงๆต้องเขาเรียก balance
ใช
อืม
พ่อแห่มก็ทุกคนเนี่ยก็ต้องทำธุรกิจทำอาชีพแต่ละอาชีพ
อาจารย์ก็คืออาหารนะเนาะเราก็จะแบบว่าก็เป็นเวียนว่ายไปนะ
ใช่
แต่นี่อาจารย์เป็นหนึ่งได้ชิมนะ
คุณขายฉันมีไอดอล อาจารย์น่ะเป็นหนึ่งเนี่ยได้ชิมได้
ใช่
โอ้โห
ชิมแล้วไม่เป็นไงเป็นไงพูด
อาจารย์ชิมแล้วเป็นไง
ฉันฉันขออนุญาตพูดเลยดิฉันจะแบบพูดตรงไปตรงมานะคะไม่อะไรเลยต้องบอกอร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมาก
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยฉันไม่เคยกินปลาอะไรที่อร่อยแบบนี้
อุ้ย
รสเธอ
เลิศเหรอ
เวลาเขาไปทำไปทอดนะอุ้ยสุดยอดแต่กินได้เฉพาะหัว
เออ
อ้าวแล้วส่วนตัวคะ
กินไม่ได้
ขาย
ส่วนตัวกินไม่ได้
ขายสิ
อ๋ออ๋อ
ส่วนตัวก็ขายสิ
อ๋อ ส่วนตัวขาย
อันนี้ฟรีก็เอาหัวไป
อ๋อนี่ฟรีอ๋อ
เออนี่ฟรีกิน
ก่อนเออเอาหัวไปก่อน
เป็นแบบนั้น
จริงต้องบอกอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่าเราเราทานมามันกลมกล่อมแล้วก็
อืม
อืม
เข้ากับอาหารในทุกๆมื้อต้องบอกแบบนี้
อืม
เพราะว่าพี่ไฮใช้อ่าน้ำปลาหมัก
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เกลือถ้าใช้เกลือหมักเนี่ยมันจะเค็มแหลมแต่อันนี้มันจะเค็มมันมัน
อุ้ยแต่น้ำปลาหมักแพงนะ
มันแพงหนูแต่เราพอเราพอเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากให้คนคนกินน่ะอร่อยเหมือนที่เรากิน
โอ้ อืม
ก็ถูกโภชนาการอาจารย์
ใช่
อืม
ที่ทำตรงนี้พี่ไฮได้ต้องบอกว่ามีไอดอลในดวงใจ
มีไอดอล
อยู่นี่เลยค่ะ
อื
คุณวันของเราเนี่ยนะคะ
ม
number one เขาขายทุกอย่างฉันมีความรู้สึกตายแล้วเด็กสมัยนี้ทำไมเขาเก่งจังเลย
ค่ะ
ก็แอบส่อง
อืม
เฟซบุ๊กเขาแอบใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแอบดูวิธีการทำงานของเขาว่าเขาทำยังไง
อืม
ก็เลยแบบอืมก็แอบขโมยทริคเล็กๆน้อยๆมาทำทั้งๆที่พี่ไฮนี่ไม่เคยต้องบอกว่าไม่รู้เรื่องเรื่องเอ่อเรื่องออนไลน์เลย
อืม
แต่พี่ไฮทำไมทำได้
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ใกล้ตัวเราเนี่ยทำไปเถอะ
อืม
ทำแล้วนำเสนอไม่ต้องไปปรับเพื่อคนอื่นเลยเอาเอาตัวเราเนี่ยอย่างแม่ตำน้ำพริกปลาร้าอร่อยไฮก็เอามานำเสนอ
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้น้ำพริกปลาร้าขายวันสองสามเอ่อเดือนหนึ่งสองสามร้อยกระปุก
ถามดีกว่าค่ะคุณวันคะ คือได้ข่าวพี่ไฮมองคุณวันเป็นไอดอลแบบนี้นี่คือแบบรู้สึกยังไงคะ
เห็นพี่ไฮายนี่ขายน้ำพริกถูกไหมคะแต่ก่อนนี่ก็
ค่ะ
หนูก็ขายน้ำพริกเหมือนกัน
ตอนอยู่ปสามปสี่ก็ตั้งแต่ปสามปสี่อะค่ะจนเรียนปวชก็คือขายน้ำพริกมาตลอด
ฮะ
แล้ว
ช่วยคุณแม่ปะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกกับคุณแม่
ตอน เรียนด้วยเป็นนักเรียนด้วย
เป็นนักเรียนด้วยแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนเย็นเราก็จะไปขายน้ำพริกที่ตลาดนัด
อ่า
เราเราใช้คำว่าจุดเริ่มต้นมาจากความลำบากไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลำบากขนาดไหนอะ
โอ้
ก็ลูกแม่ค้าคนหนึ่งป่ะหนู
ใช่ค่ะ
ประมาณอย่างนั้น
ใช่แล้วก็
ก็
อืม
เวลา
คือเรียนพอพอเลิกเรียนก็มาช่วยแม่ขายของ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาเวลาเราไปขายน้ำพริกอะค่ะ
อ่า
เราจะมีครีมไปอยู่ข้างๆด้วย
อ่ะ
อืม
หนูเริ่มขายครีมตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรือลูก
ก็เอาไปวาง เอ่อก็คือตั้งแต่หลังจบมสาม
อ่าฮะ
คือแม่เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในโรงเรียนที่เราเรียนอยู่
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะแล้วทีนี้เวลาเราไปขายของกับแม่เราจะมีครีมไปวาง
เออ
หนูชอบค้าขายอยู่แล้วเริ่มต้นจากพวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมไม่เป็นอาหารทำไมไม่เป็นขนมทำไมต้องเป็นสินค้าที่เป็น
ตอนตอนเด็กๆชอบดูหนังในในในจอหนังมันจะมีแบบเวลาเขาแต่งหน้าสวยๆอะค่ะ
เออเออเออ
ก็อยากสวยประมาณนั้น
อ๋อ โชคดีที่ช่วงนั้นไม่ได้ดูพี่ฮาย
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ตอนนั้นเขายังเชฟบาร์กันอยู่เลย
โอ้โหนี่เอวเท่านี้เองนะ
นี่ อดีต เอลยี่สิบสอง
อ๋อ
ใช
เอวเท่า
นะ
่ใช่
นี้
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง
<laughs> พอขายดีมากก็คือก็เรียกได้ว่าเอ้าก็ทำเงินให้คนอื่นด้วยที่เป็น
เออเออ
ใช่
เจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะ
แล้วแล้วแบรนด์อื่นอ่ะผลิตไม่ทันด้วยวันก็เลย
เออ
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวทำเองดีกว่าลองลองทำเองดู
หนูขายทางด้านไหนด้านออนไลน์
อืม
ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเลยเหรอลูกเหรอ
เหรอคะ
ออนไลน์อย่างเดียวเลย
แล้วในระหว่างที่เราค้าขายดีมีอะไรที่ทำรู้สึกท้อไหมคะ
เอ่อสามสามสามปีที่ที่หนูขายให้คนอื่นใช่ไหมคะ
อืมอืม
ค่ะ
เอ่อมีสะดุดมีพลาดไหมก็ก็มี
มีท้อบ้าง
ก็มีค่ะ
แล้วเราผ่านจุดนั้นได้ไงอะ
เราจะไม่บั่นทอนตัวเอง
อ๋อ
หนูเป็นคนที่คิดว่าฉันต้องทำได้
อืม
แค่นั้น
เดินต่อ เดินต่อ
ใช่เราต้องเดินต่อ
อะไรที่เป็นแนวความว่าฉันกล้านะที่จะมาทำของตัวเองอ่ะเพราะมันต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะมากใช่
หนูใช่มัน หนูหนูใช้เงินลงทุนเยอะไหมอะ?
เอ่อครั้งแรกเลยน่าจะเป็นเงินก็หมดบัญชีเลยค่ะตอนนั้นครั้งแรกเลยนะคะประมาณล้านกว่าบาท
ค่ะ
แล้วเธอไม่กลัวหรอเพราะมันหมดบัญชีฉันเดินต่อยังไง
นี่แหละค่ะ ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเงินมันอยู่กับของ
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
คือถ้ามีของคุณวันมีความ
อ
ใช่ค่ะ
เชื่ออยู่แล้วว่ายังไงฉันสู้เพื่อเพื่อขายได้อยู่
เอาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วอ๋อ
อ้อ
ใช่เงินมันอยู่กับของที่กองอยู่ข้างหลังเรา
โอ้โฮ ค่ะแค่แบรนด์แบรนด์แรกแบรนด์เดียวที่ลงทุนหลักล้านทำไมมันต่อยอดมาเป็นหลักร้อยล้านอย่างนั้นได้อะคะ
ๆอือฮึ อืม
คือวันไปจับสินค้าอยู่ตัวหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของอะค่ะเขาบอกว่าเขาก็ขายไม่ได้คือสินค้ามันแพง
ค่ะ
อืม
สินค้าคือคุณภาพไร้สารอันตรายราคาค่อนข้างสูงหนูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลองเอามาเดี๋ยวหนูขายเอง
อืม
หนูขายจนพี่เขาอะยกแบรนด์ให้หนูเลย
อื
ฮะ
อืม
ม
คือโชคดีมากคือไม่ว่าไม่รู้ว่าด้วยความอะไรที่เขายกแบรนด์ให้เราให้เราเป็นคนดูแล
แล้วหลังจากนั้นก็คือกลายมาเป็นธุรกิจที่เราทำมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็มีตัวที่
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามมา
ใช่ค่ะมีครบวงจรของผู้หญิงเลย
ก็คือครีมอาบน้ำ
อืม
สบู่แป้งเอ่อ
ใช่มีทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
แต่จริงๆต้องแอบบอกไว้ที่ท่านผู้ชมขาโง่เฮงเธอดีสังเกตดูนะคะลักษณะโง่เฮงคือตรงนี้คืออิ่มทรัพย์
อืม อืม
หลายคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยให้ลองสังเกตดีๆว่าคนโดยส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเร็วนอกเหนือจากความสามารถที่ดีแล้วความขยันที่ดีแล้วเนี่ยโง่เฮงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วย
อือฮึ อา
ใช่ค่ะมันต้องมาพร้อมความเฮงมา
อืม
ค่ะ
พร้อมดวง
นะ
สอดคล้องกับอาจารย์มากเพราะว่าวันนี้อาจารย์จะมานำความเฮงให้กับพวกเราเพิ่ม
นี่แต่ฉันเดินสำรวจทุกที่ต้องบอกในจุดต่างๆฮวงจุ้ยเขาดีอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
นั้นด้วยพื้นฐานองค์ประกอบของความสำเร็จของเขาเนี่ยเขามาพร้อมกับจังหวะที่เขาเฮงพอดีไง
อา อืม
นั้นจุดต่างๆแต่มีอยู่จุดนึงเธอ
อะไรคะ
ค่อยเมาอยู่จุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยเมา
โอ้ ดู
อยากคายเดี๋ยวนี้คายเบรกนี้เลยได้ไหมนี่คือตอนนี้ถ้าอาจารย์จะสร้างมุมให้บ้านหลังนี้เพิ่มคือต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่เราเดินดูทั่วบ้านเนี่ยอาจารย์ชมทุกมุมเลยว่ามุมนี้ดีอยู่แล้วมุมนี้ก็ดีมุมนี้รับทรัพย์มุมนี้นู่นนี่อีกมุมหนึ่งที่อาจารย์จะเพิ่มคือมุมไหนอาจารย์เล่าสิ
ตา ๆ <laughs> อืม
มีอยู่มุมหนึ่งค่ะเดินจากประตูเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
จะมีฉากอยู่ฉากหนึ่งนะครับเป็นฉากตรงนี้เป็นฉากรับทรัพย์แต่
อืม
อืม
เขายังไม่ได้จัดอะไรให้เป็นให้เป็นกิจจลักษณะ
ค่ะ
อืม
ตรงจุดบริเวณเดินเข้ามาหาตรงฉากนั้นเนี่ยหาฮกลกซิ่วก็ได้หรือองค์
ค่ะ ค่ะ
อืม
พระสังกัจจายก็ได้
ค่ะ
อืม
มาเสริมวางตรงฉากนั้นนะคะตรงจุดนี้จะเป็นจุดรับทรัพย์เงินจะเข้ามาตรงบริเวณนี้ที่สำคัญคือตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้พลังแห่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นเขาถึงเรียกว่ามุมเฮงไงคะ
อื
อื
อืม
ม
มตอนนี้รู้เรื่องมุมเฮงแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูดีกว่าค่ะว่าอะไร product แบบไหนนะคะที่ทำให้คุณวันเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบจนทุกวันนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นอายุน้อยพันล้านก็ว่าได้
ปัง
ค่ะ
อืม
เอาเป็นว่าพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการมุมโปรดค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึง product ที่ทำให้คุณวันเนี่ยกลายมาเป็นอายุน้อยหลายร้อยล้าน
ค่ะ
อืม
ใช่ แต่ product ตัวหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาใหม่เลย เออไม่ทราบว่าใครคะเนี่ย เออ
อันนี้เป็น
นี่ product อีก product หนึ่งของคุณวันหรือเปล่าคะ
เป็นพรีเซนเตอร์
นี่คือน้องเนสกาแฟ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเก๋มากเลย
สวัสดีค่ะ
น้องชื่อน่ารัก
สวัสดีค่ะ
เนสกาแฟคะจับพลัดจับผลูมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ยังไงคะ
อ่ะ
คือจริงๆแล้วหนูรู้จักกับพี่วันก่อนที่พี่วันจะมี ทุกๆแบรนด์นะคะ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักกันตั้งแต่พี่วันยังยัง
ตั้งแต่ตามเอาพวงมาลัยไปคล้องกันอะใน
ใช่
อ๋
คอนเสิร์ตอะค่ะ
ใคร
อุ้ย
อ
ใช่
ของใครคะ
หนูคล้องเขา
อ๋อโอเคค่ะ
โอ
เป็นเอฟ
้
ซี กันมาก่อนอืม
ใช่เป็น เอฟ ซี เขาชอบแปดริ้ว
แล้วแล้วคือทางเนี้ยก็ก็ติดตามพี่เขาเพราะว่าตอนนั้นพี่เขาไลฟ์สดขายของแล้ว
ค่ะ
อือหือ
คือชอบการพูดเขามากเลยแล้วเป็นคนที่ตรงอ่ะ
เราไม่ได้ไปขอเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อ้าวเหรอ
<laughs>
ค่ะ เขาเป็นคนขอเรา
เอาเหรอ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่
โอ้โห
ไม่สายเดียวกันไงเลยคุยภาษาเดียวกัน
โอ้
ใช่
คุยกันรู้เรื่องเลยนะ
เออ
แล้ว
เออ
คะ
แล้วก็คือแบบต้องเป็นแป้งเท่านั้นอย่างอื่นไม่เอาคือต้องเป็นแป้ง
อืม อืม
ตัวอื่นก็เออหนูใช้ได้แต่แต่หนูขอเป็นแป้ง
อ๋อ อ๋
อื
ใช่
อ
ม
<laughs> ก็ปกติเราก็แต่งหน้าอะไรกันอยู่แล้วเออแป้งก็ดีนะแป้งเออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาๆเอ้ยพี่วันบอกว่ามีมีเลขอยู่ข้างหลัง
อืม
อ๋อ
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวขูดขูดเล่นๆแล้วกัน
อืม
โอ้โห
ปัง
ปังค่ะ
ที่บอกว่าขูดกันนี่ขูดตรงไหนคะของ product ก็ดูเป็นตลับแป้งปกตินี่คะ
คือ
อืม
จริงๆแล้วเน็ตจะพกมา
เอา
มีติดตัวตลอดเวลาเอาก็เป็นก็เป็นพรีเซนเตอร์เนาะเออ
พกมาด้วย เออ
<laughs> แต่ยังไม่ได้ขูดด้วยนะ
อ่า
เอาอันนี้ยังไม่ขูดด้วยนะคะ
ไหนไหนยังไง present หน่อย present
แสดงตลาดใหม่แ
อ่ะ
หน่อย
ต่ในมุมมองอาจารย์มอน่าจะเป็นไอเดียทางการตลาดของทางแบรนด์มากกว่าว่าอยากจะมีอะไรที่มัน
ได้ถือเป็นความสนุก ใช่
สามตัวละ
เป็นกิมมิกอะเนาะให้มัน
ใช
ใช่ค่ะ
่
มีความรู้สึกให้มันเป็นลูกเล่น
อืม
ในแบรนด์
นี
โอ
ก็จะมีเลข
่
อ๋อ
้ นี
เท่านั้นง่ายๆโอ้ย
่
ถูกใจพี่ไฮายเขาเลยค่ะ
ง่าย
เออ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นความสนุก
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือ product ของคุณวันที่สร้างให้คุณวันทุกวันนี้กลายเป็นอายุน้อยร้อยกว่าล้าน
ๆโอ้โห
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มันมันทำไมมันแยกออกมาเป็นหลายๆ
มี Product
ตัวไหนบ้างตัว
พวกคะ
คือจริงๆเอ่อเรามีครบทุกตัวเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ สกินแคร์ของเรา คือตัวแรกเลยก็จะเป็นชุดผิว เป็นทาผสมกันจะเป็นหัวเชื้อกับโลชั่น
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เอ่อตัวตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสกินแคร์หน้า
ค่ะ โอ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายที่เราทำออกมาก็คือจะเป็นแป้ง
้
อื
คือสองตัวเนี้ยจะมาก่อน
แป้ง
ม
ค่ะ
ค่ะ แล้วพอตัวตัวสุดท้ายที่ทำออกมาณตอนนี้ก็คือแป้งกับเอ่อรองพื้น
ค่ะแป้งอันนี้มันพิเศษยังไงคะ
อืม
แป้งอันนี้มันพิเศษยังไง มันพิเศษตรงที่เวลาวันเอาแป้งมาทุกๆรอบอะค่ะ มันจะมีการสวดโดยอาจารย์ของวันเอง
ค่ะ
จะมีการทำพิธีเบิกเนตร
อืม ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แป้งของเราเราไม่ต้องไปซื้อว่า เอ้ย เราจะเอาแป้งเบอร์ไหนมันจะใกล้เคียงกับเราไหมเราเจอในเน็ตอย่างเงี้ย
อืม
เราจะซื้อเราไม่เห็นเนื้อแป้ง
อืม
แต่ตัวเนี้ยเราทายังไงมันเข้าผิวอยู่แล้วแน่นอน
อืม อื
อืม
ม
แต่ว่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่จิ๊บเห็นก็คือตราโลโก้
มีทดลองไหม
ใช่ค่ะ
เป็นตราพญานาคเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นโลโก้พญานาคเลย
อืม
แล้วสีด้วยนะจิ๊บเห็นไหม
สีอ๋อสีสี
สีจะเป็นสีเขียว
สีเขียว
เขียว
สีเขียวเพราะว่าหนูเกิดวันพุธ แล้วก็เรื่องโลโก้
ค่ะ
อ๋อ
พญานาคก็คือจะเป็นพญานาคได้ไหม มันจะ
อืม
อา
ซ้ำไหม เราก็ลองดู เฮ้ยพี่ไม่ซ้ำหรอก เอาเป็น อี วัน ข้างล่างแล้วกัน แล้วก็ใส่มงกุฎข้างบน เพราะเราขายความสวยงาม
ค่ะ
อืม
ลองดู มันก็เลยออกมาเป็นโลโก้แบบนี้
อ๋อดีไซน์เองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋
โอ้
ออกแบบกับกราฟิกสองคน
อ
โลโก้ที่เขาเชื่อว่ามีความ strong ต้องมีมงกุฎ
อื
อ
อยู่ตรง
ม
ืม
โลโก้
จังหวะเนาะ
ส่วนจังหวะพอดีหาทุกสิ่งอย่าง
อืม
แล้วก็ด้วยแบรนด์เขาเองใน Product ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้อาจารย์ได้ยินคุณคุณ
แป้งเปิดซับ
ใช้คำว่าแป้งเปิดซับเลย
เปิด
ใช่ค่ะ
อืมนี่ไง
ชื่อดีด้วยนะอาจารย์
โอ
ใช่ไง
้ ก็อย่างที่คุณวันบอกว่าเฮงต้องนำ
ค่ะ
เฮงต้องนำขยันตามมาเออ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณวันคะมารายการมุมโปรดของเราทั้งทีมีโปรอะไรดีๆมามอบให้บ้างคะ
วันนี้มีมาให้ถึงสามโปรเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
โอ้ยจุก
อืม โปรที่หนึ่ง
โปรแรกเลยโปรแรกเลยก็คือแป้งเนี่ยปกติ หนึ่ง ตลับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ๆอา
ค่ะ
อืม
เฉพาะรายการมุมโปรดวันนี้ลดเหลือตลับละ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ยกว่าครึ่งอ่ะ
โอ้โฮ ใช่
แต่ถ้าสั่งสองตลับนะคะ จะลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบบาท
อืมอันนี้โปรที่สอง
โอ้โฮก็ลดไปอีกโปรที่สอง
อันนี้คือโปรที่สอง และ
ค่ะ
อ่า
เราแถมฟรีกันแดดให้ด้วย
อ่
ค่ะ
ค่ะ
า
ต่อโปรที่สาม อันนี้คุ้มมากสำหรับใครที่อยากได้ทั้งสองชิ้นก็คือรองพื้นกับตัวแป้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งราคาปกติ สามพันเจ็ดสิบเก้า บาท
โอ
โอ้
แล้วแถมฟรีกันแดดให้ด้วยทุกโปรไม่มีค่าจัดส่งค่ะ
ย
โทรที่ไหนติดต่อยังไงบ้างคะ
อืม
เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ นะคะแล้วก็ติดตามเพจนะคะที่
อือหือ
ซี อี โอ One Shop นะคะ หรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
อุ๊ยโปรดีมากขออีกสักรอบได้ไหมคะว่าสามโปรโมชันนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ โปรที่หนึ่งนะคะ ก็คือแป้งปกติเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ
อืม
สองตลับวันนี้
ค่ะ
อืม
ปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
อืม
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
โอ
อันนี้โปรที่
้
จัดส่งฟรี
สอง
จัด
ด้วย
นะจ๊ะ
ส่งฟรีด้วยลดด้วย
อืม
ใช่แล้วมีแถมกันแดดให้ฟรีด้วย
อืม
แล้วก็โปรที่สามนะคะ
ค่ะ
เป็นแป้งกับรองพื้นจากราคาปกติ สามพันเจ็ดสิบเก้า บาท วันนี้เฉพาะรายการนี้เลย ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้
อืม
โฮ
แถมฟรีกันแดดและส่งฟรีให้ด้วยค่ะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่นะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ นะคะ หรือติดตามเพจ ซี อี โอ One Shop ค่ะ หรือสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าทุกที่จะเป็นโปร
อืม
ทุกที่โปรเดียวกันหมดเลย
เดียวกัน ถ้าบอกว่า
อืม
เฉพาะรายการนี้
มาจากรายการมุมโปรด
ค่ะ
อืมเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะก็ติดตามแล้วกันนะคะวันนี้เราก็ได้เปิดโงเ่เฮงเปิดฮวงจุ้ยความเคล็ดลับความเฮงนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของคุณวันนะคะที่สร้างตัวจากติดลบเนี่ยจนทุกวันนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นอายุน้อยหลายร้อยล้านแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ฮายมากๆทที่พาเรามารู้จักนะคะ
อืม
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณนะคะ น้องเนสกาแฟด้วย วันนี้นะคะ สนุกสนานมากๆเลยรายการเราเอาเป็นว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่ไหนนะคะ
และที่สำคัญค่ะในทุกๆมุมที่เป็นฮวงจุ้ยสาระน่ารู้ต่างๆแล้วมาเจอกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะ
อืม
เราทุกคนตรงนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ